สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว หูฟังบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะคะ SENA Bluetooth รุ่น ยี่สิบ S นะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ปุ่มหลักๆก็จะมีปุ่ม jog dial สีเทาๆนะคะ แล้วก็ปุ่ม phone ด้านหลังนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเสาอากาศนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประกอบเข้ากับตัวฐานมันนะคะ พอเวลาใส่ก็ใส่ให้เข้าตรงร่องนะคะ แล้วก็กดเบาๆหนึ่งครั้งเพื่อให้แน่นนะคะ ถ้าจะต้องการถอดบลูทูธออกนะคะ ให้กดปุ่มเงินเงินด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปิดเครื่อง การเปิดเครื่องจะกดสองปุ่มนะคะ ปุ่ม jog dial และปุ่ม phone พร้อมกันสองวิค่ะ
Hello.
หลังจากเปิดเครื่องเราสามารถดูไฟสีแดงที่กระพริบอยู่นะคะ ก็จะเป็นการบอกสถานะแบตเตอรี่นะคะ กระพริบละประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช่นถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ไฟสีแดงกระพริบสี่ครั้งนะคะ แบตก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับมือถือค่ะ ให้เปิดบลูทูธที่มือถือนะคะ จากนั้นกดค้นหาก็จะเจอ นะคะ แต่ว่าเราต้องมากดที่บลูทูธก่อนนะคะ กดปุ่มโฟนด้านหลังค้างไว้จนเป็นสีแดงน้ำมันกระพริบนะคะ
Your headset is paired.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโหมดของการฟังเพลงนะคะ การฟังเพลงเราก็ เปิดเพลงที่เครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ กดปุ่ม jog dial ค้างไว้สองวิค่ะ ขอแนะนำนะคะ ให้เปิดเพลงในเครื่องให้ดังที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะมาเพิ่มเสียงลดเสียงที่ตัวบลูทูธเอาค่ะ การเพิ่มเสียงของเพลงนะคะ ให้หมุนปุ่มเทาปุ่มสีดำนะคะ หมุนด้านหลังเพื่อเพิ่มเสียงค่ะ ถ้าต้องการลดเสียงนะคะ หมุนไปด้านหน้าค่ะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเพลงนะคะ ให้กดปุ่มสีดำๆลงไปแล้วหมุนครึ่งรอบค่ะ ถ้าหมุนไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการกอเพลงต่อไปนะคะ แต่ถ้าหากหมุนมาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นการเล่นเพลง ก่อนหน้านั้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าจะต้องการหยุดเพลงนะคะ กดปุ่ม jog dial ค้างไว้สองวิค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดของการฟัง เอฟ เอ็ม นะคะ ซึ่งการฟัง เอฟ เอ็ม เนี่ยเราก็สามารถไปตั้งในแอปได้ทั้งหมด สิบ คลื่นสถานีนะคะ การฟัง เอฟ เอ็ม นะคะ จะต้องกดปุ่มโฟนด้านหลังค้างไว้ สอง วิค่ะ
F M on.
เครื่องจะขึ้นว่า เอฟ เอ็ม on นะคะ แล้วก็
Five.
การสูบบุหรี่นะฮะสารหนู
จะได้ยิน
หรือสูบ
เสียงคลื่น
แร่ใยหินนะครับ มีข้อมูลดีๆเหล่านี้ในช่วงหน้า
เออถ้าต้องการเปลี่ยนคลื่นนะคะ ให้กดปุ่มโฟนด้านหลังครั้งเออกดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนคลื่นค่ะ
แต่สำหรับตอนนี้ทักทายและสวัสดีคุณผู้ฟังทางเอส เอ็ม เอสด้วยขอเพลงอะไรเข้ามารอฟังได้เลยครับ
ถ้าต้องการปิด เอฟ เอ็ม นะคะ กดปุ่มโฟนเหมือนเดิมค้างไว้สองวิค่ะ
มาล่าสุดน่าจะเป็นเพลงนี้ฮะ
F M off.
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโหมดของการโทรด่วนนะคะ ก็คือโหมด Speed Dial นะคะ เราก็กดปุ่มโฟนเหมือนเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นการดับเบิลคลิกสองครั้งค่ะ
Speed dial.
ค่ะ หมุนไปด้านหลังค่ะ
Last number redial.
Left number redial นะคะ เป็นการเบอร์ โทรล่าสุดนะคะ
Speed dial one.
พอหมุนไปเรื่อยๆ ก็จะไล่เป็น Speed Dial one two three ค่ะ
Speed dial two. Speed dial three.
ถ้าหากต้องการโทรให้กดปุ่มด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อโทรออกนะคะ แต่ว่าโหมดนี้ก็ต้องตั้งในแอปเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราสามารถโทรออกได้สามเบอร์คนสนิทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดของการ Intercom ค่ะ Intercom นะคะ เราจะต้องกดปุ่ม Jog Dial นะคะ ค้างไว้ แปด วิค่ะ ซึ่งการเชื่อมต่อ Intercom นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้กับทุกรุ่นเลยค่ะ รวมถึงการเชื่อมต่อกับยี่ห้ออื่นด้วยนะคะ
Intercom pairing.
พอกดปุ๊บนะคะ ก็จะเป็น Intercom Pairing นะคะ จากนั้นเราต้องกดล็อกสัญญาณหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่กดปุ่ม Jog Dial หนึ่งครั้ง ตัวใดตัวหนึ่งพอนะคะ เมื่อล็อกสัญญาณแล้วนะคะ ไฟก็จะเปลี่ยนกระพริบเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ จากนั้นก็สามารถคุย Intercom ด้วยกันได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ถ้าต้องการหาต้องการออกจาก Intercom นะคะ เราก็กดปุ่ม Jog Dial หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เหลืออีกสามโหมดนะคะ ปุ่มนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ปุ่มด้านล่างนี้นะคะ ถ้ากดหนึ่งครั้งนะคะ จะเข้าสู่โหมด Voice Command นะคะ การสั่งงานด้วยเสียงค่ะ
Say a command.
ค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราพูดว่า Music นะคะ เพลงก็จะเล่นให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสำเนียงความชัดเจนนะคะ
Say a command.
แล้วก็การพูดนะคะ
Say a command.
ถ้าเกิด พูดสำเนียงได้นะคะ เครื่องก็จะทำงานให้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่พูดนานๆ มันก็จะ cancel ออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ต่อไปเป็นการเป็นโหมดของการตัดเสียงรบกวนนะคะ การตัดเสียงรบกวนเราจะกดปุ่มด้านล่าง ดับเบิลคลิกสองครั้งค่ะ ไฟสถานะ ไฟสถานะ แอล อี ดี จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้นะคะเหมาะสำหรับการถามทางหรือว่าเติมน้ำมันนะคะ โดยที่ไม่ต้องถอดหมวกกันน็อกออกมา เพียงแค่เปิดกระจกแล้วก็สามารถคุยกับคนข้างนอกได้เลย ซึ่งถ้าสมมติว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่แล้วกดดับเบิลคลิกนะคะ เพลงก็จะถูกตัดออกไปนะคะ ทุกอย่างก็จะหยุดเงียบนะคะ แล้วก็สามารถดูดเสียงเข้ามาในหมวกกันน็อกได้นะคะ ถ้าหากต้องการออกจากโหมดนี้นะคะ กดดับเบิลคลิกเหมือนเดิมสองครั้งค่ะ ก็จะเข้าสู่โหมดปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อสักครู่ฟังเพลงอยู่เพลงก็จะมาดังเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะอ่าอย่างเช่นแบบนี้นะคะ ก็จะแบบหยุดเพลงนะคะ และถ้าเกิดออกจากโหมดนี้เพลงก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะคะ จะเป็นโหมดของ Group Intercom นะคะสำหรับหัวหน้าเรียกกลุ่มนะคะ เอ่อ ซึ่งโหมดนี้นะคะก็จะใช้กับ SENA Bluetooth ยี่สิบ S เท่านั้นนะคะ ในกลุ่มก็สามารถเข้าไปตั้งได้ในแอปได้เช่นกันนะคะ เราก็กดปุ่มด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ ค้างไว้สองวิค่ะ
Group intercom.
ค่ะ จะขึ้นเป็น Group Intercom นะคะ ก็สำหรับหัวหน้าเรียกกลุ่ม ซึ่งเพื่อนๆที่ใช้ ยี่สิบ S เนี่ย ก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทีละคนนะคะ จนครบ จากนั้นก็สามารถคุย Intercom ได้เลยค่ะสำหรับตัว Bluetooth ยี่สิบ S นี้นะคะ ก็จะรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ตลอดการใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ พอปิดเครื่องก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดสองครั้งไว้ ในกรณีที่กดฟังก์ชันแล้วมันรวนหรือว่ากดไปจนจำไม่ได้ว่าถึงฟังก์ชันไหนนะนะคะ
Goodbye.
แนะนำให้ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องเร็วที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับบลูทูธนะคะ รุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SENA THAILAND ดอท คอม นะคะ หรือทาง Facebook นะคะ บี ที Bike Shop แล้วก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ สาม เบอร์นี้ รวมถึงการติดต่อทาง ไลน์ นะคะ SENA THAILAND ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ